แต่ไอ้กรณีการคุ้มครองเนี่ยนะครับกรณีที่อาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยจากจากการฉีดวัคซีนเนี่ยผมยังยังยังอยากจะเบ่งตัวเลขขึ้นไปถึงเจ็ดล้านนะทำไมผมผมถึงถึงไปโฟกัสที่ตัวเลขเจ็ดล้านนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์เพราะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ว่าอะไรเพราะว่ากรณีการเสียชีวิตอันเกิดจากเหตุการณ์ความรุนแรงและเหตุจลาจลพวก
ยังได้เลย
อืม
กีฬาสีทั้งหลายยังได้เจ็ดล้านเลยไง
เออยังได้เลย
เราใช้ตรงนั้นเป็นเบนช์มาร์กดีกว่าไหมเพื่อ
อืม อืม
อีกอันหนึ่ง
ความเพื่อความเป็นธรรมอ่ะ
ครับ
ของคนที่กำลังเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บที่มันไม่รู้จะมาถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้เขาไปสิครับเจ็ดล้านเขา
อืม อืม
คือคือคือพอพอคนที่ไม่มีสวัสดิการแล้วก็คนที่สูงวัยพวกนี้ตัดออกมาเนี่ยมันจะจริงๆไม่ไม่ทั้งประเทศมันก็อยู่ประมาณไม่กี่คนสามสิบล้านคนก็ง่ายๆนะอาจารย์นะบัตรสวัสดิการคุณยังแจกแล้วแจกอีกเลย
เออ ครับ ไม่กี่คนเออ ครับ อืม ใช่
ใช่
โธ่
ใช่
ใช่ใช่
คุณก็เอาแตกไปอีกสักห้าร้อย
ใช่
อืม
เออ
แต่ว่าเป็นค่าประกันให้
ก็คุ้มครองคนที่ถือบัตรนั่นก็ได้เออ
ใช่
เออมีมีข้อมูลหมดเลย
เออ ครับ
นะอาจารย์บัตรบัตรประชาชนใบเดียวเดินไปเลยไปฉี
อืม
<chuckles>
ดแล้วถ้ามีอะไรขึ้นมาก็จ่ายตามบัตรประชาชน
ครับ
อืมอืม
เออ
อันนี้ผมว่าทำไมไม่ไม่ไม่หาวิธีและไม่ต้องไปอธิบาย
เนี่ย คือความ ความคิดในเชิงนวัตกรรมแบบนี้เรายังไม่เห็นเลยนะ
ครับ
มีแต่ชุดเก่าๆเหล้าเก่าในขวดใหม่เออ
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอาจารย์
ครับ
อีกอันหนึ่งอ่ะอาจารย์จำได้ไหมว่าเอ่อเทศบาลอบตอบจจำได้
โอ้มีเงินเหลือเฟือ
อืม
ก่อนแรกๆเลยออกมาประกาศเลยว่าใช้เงินตัวเองซื้อ
ซื้อ จะจะ
เออ
วัคซีนฉีดประชาชน
ซื้อเองอืม
ใช่ใช่ใ
อืม
ซื้อวัคซีนฉีดประชาชนที่หัวละ
ช่
สองพัน หรือพันหนึ่งจำได้ไหม
ครับ
ครับครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็เอาเนี่ยไป
อืม
ประกันหัวหนึ่งห้าร้อยบาทเอง
อืม
อืม
ครับอ่า
แล้วก็ทำยกพื้นที่เลยยกอำเภอยกจังหวัดเลย
เออ ครับใช่
อืม
แล้วดูซิว่าประชาชนในจังหวัดเขาจะมาลงทะเบียนหลอมแหลมหลอมแหลมอย่างนี้ไหมล่ะ
อืม
เออครับ
ใช่ไหมอาจารย์พี่บ๊วย
เออ เออนายกอบจ
ครับ
ไม่ต้องลงทะเบียน
เออนี่เราฝากไปถึงนายกอบจที่ดูพวกเราอยู่นะรีบไปทำแคมเปญนี้ตามที่อาจารย์สุรชัยบอกเลยเนี่ยโอ้โหผมว่า
อ่าจะ ครับ นายศักดิ์ชัยเนี่ยนายนาย
คุณจะได้คะแนน ครับ
อืม
กอบจปทุมธานีสมมุติเนี่ยนะ
ครับ
ควักเงินเลย
บิ๊กแจ๊สบิ๊กแจ๊ส
แจกไม่ได้แล้วเอาเงินเนี้ยเอาเงินเนี้ย
<laughs> เออ
เออ
ประกัน
ครับ
แล้วว่าก่อนก่อนและหลังฉีด
อืมใช่
อืม
แล้วแล้วคุยบริษัทประกันเหมายกจังหวัดไหม
อ่าตายเจ็ดล้านรับไปเลยเออแล้วอบจจ่ายเบี้ยเออครับ
เออเอาไหมเท่าไหร่เหมามา เออหรือหรือในจังหวัดคนที่มีกำลังจ่ายได้ก็เอาไปจ่ายครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ที่เหลือก็ไปจ่ายคนที่ไม่มีกำลังจ่ายประกัน
ครับ
อืม
โอ้ผมว่าบริษัทประกันรีบทำแคมเปญทำทำเออเรียกว่าพอ
โอ้โหพี่บ๊วย
ข้อเสนอนะทำ quotation เสนอใหญ่เลยนะ
ครับ
ครับ
ก็เขา
อืม
ก็เขายัง
เออ ครับ
ยังไปจองขอจองวัคซีนสองโดส
ใช่
อืม
สองพันพร้อมจ่าย
เออ ครับ
ใช่ใช่ครับ
เออ
วันนี้ก็ขอห้าร้อยบาทโดย
ครับ
อืม
เฉลี่ย average บางคนสามร้อยบางคนเจ็ดร้อยอ้าว
เออ เออ ครับ
ห้าร้อย
อืม
ทั้งจังหวัดยกเลยและ
เออ ใช่
มีวัคซีนอะไรคุณวางไว้เลย
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวทางจังหวัดขอจัดการเองเลยว่าเฮ้ย
เออ
ตรงนี้แฟชั่นเอฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตรงนี้ไป
เออ อืม
ขอวัดธรรมกายเลยอ้าว
ครับ เออ ครับ
ก็ให้เขาบริหารจัดการเงินก็เขามี
เออ เนี่ย
อืม
เออแล้วความเชื่อมั่นมันก็จะงอกเงยขึ้นมา
นะครับ ครับ เพราะว่า
มันไม่ใช่เชื่อมั่นจากการพับประกันด้างอะเออ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้ท่านผู้ว่าผมเห็นท่านผู้ว่าที่เป็นเป็นข่าวตอนนี้คือผู้ว่าลำปางเดี๋ยวจะ
<laughs> ครับ เออ
ครับ
ซวยเอาอีก
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะถูกด่าหมั่นไส้
<laughs>
มันไส้เดี๋ยวเจอมันไส้เออเดี๋ยว
ทำดีเกินไป
เออ
บางจังหวัดก็พันกว่าคนบางจังหวัด
ใช่ใช่ อืม
เออ
ก็สองพันกว่าคนโอ้โหน่าสงสาร
ครับ
ครับ
อืม
แล้วถ้าตัวเลขอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนผู้ใหญ่ทำ
เออ
เดี๋ยว
เออ
อะไรทำตัวเลขน้อยก็ด่า
คอมเมนต์คอมเมนต์ เออครับ
ครับ
ทำตัวเลขมากเดี๋ยวก็หมั่นไส้ก็
อืม
อืม
ด่า
ครับ
อ่า
ผมว่าให้อบจเนี่ยยกจังหวัดยกพื้นที่ยกอำเภอเลย
อ่าฮะ
อืมอืม
อืม
ตังค์มีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ตังค์มีอยู่แล้วเออ
ไม่ต้องไปขอร้องอันนี้อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะ
อืม
ครับอืม
สูตร อีกสูตรหนึ่งเนี่ยมันกว่านี้ก็คือว่าเอกชนเนี่ย
เออ ครับ
เขาดูแลพนักงานเขาเนี่ยเขาจ่ายค่าประกันอ่ะสามร้อยบาทต่อคนเนี่ย
อืม อืมฮึ
ร้อยคนเนี่ยเขาจ่ายสามหมื่นเอง
ครับ
อืม
ครับอืม
เขาจ่ายค่าเบี้ยให้กับลูกน้องเขาเองเลยแล้วรัฐบาลเนี่ยให้เขามาหักภาษีไปเลยห้าเท่า
อืม อ่าค่าใช้จ่ายในการจ่ายเบี้ยประกันเนาะ
ใช่
อืม
เออ
เออ
ครับ
หักไปเลยห้าเท่าเฉพาะค่าประกันให้กับการฉีดวัคซีน
เออ ใช่
โห
ครับ
ผมว่าทะลัก
อืม
แล้วคุ้มครองไปเลยนะฮะพนักงานก็หัวละห้าล้านวิน
เออ ครับ
ครับ
มอไซค์ห้าล้าน
อืม
อย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งปากเปียกปากแฉะมานั่งให้
ครับ เออ ใช่
<chuckles>
ให้หมอใหญ่ มา
<laughs>
มา หมอผมว่าหมอเขาอึดอัดเหมือนกันนะ
อืม
ไอ้กรณีเรื่องหมอเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า รัฐบาลเนี่ยมองข้าม ความสำคัญของราชวิทยาลัย นะครับคือในวงการหมอเนี่ยจะมีราชวิทยาลัยในแต่ละสาขา แต่รัฐบาลไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ดึงเขามาช่วยงานเลยนะไปพึ่งหมอศิริราชไปพึ่งหมอจุฬาทั้งๆที่
อืม
ราชวิทยาลัย อายุรแพทย์โรคติดเชื้อเนี่ยคือคือศูนย์รวมของเซียนด้านโรคติดเชื้ออยู่แล้วไงเขาจะไปรวมศูนย์กันอยู่ที่ราชวิทยาลัย
อืม
แทนที่คุณจะไปดึงเอาราชวิทยาลัยเนี่ยมามามาเป็นตัวหนุนคุณนะคุณไปอิงแอบอยู่กับสถาบัน
บุคคลอืมอืมอืม
บุคคลไง
อืมเป็นบุคคลอืม
เออ ผมว่าอันนี้เป็นเป็นการเอ่อหยิบหยิบเรียกว่าหยิบเอ่อตัวช่วยที่ที่ไม่ถูกต้อง
อืม อืม
นะฮะ ถ้าคุณพึ่งพิงราชวิทยาลัยเนี่ยนะโอ้โหจบเลยนะคือเขามีหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะกระจายอยู่ทั่วทุก ทุกโรงพยาบาลอยู่ในประเทศไทยนะฮะแต่วันนี้คุณไป
คือวันนี้วันนี้เนี่ย
เออ
วันนี้บุคลากรทางการแพทย์เขาแบกหลังแอ่นอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็บรรดาอาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยเขาก็ทุกวันนี้ก็ไปออกมาช่วยพูดกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
ให้ท่านไปทำหน้าที่ท่านเถอะ
ครับอืมอ่าฮะ ครับ
แต่วันนี้ความเชื่อมั่นของการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ต้องไปพยายามไปไป
ใช่
convince ประชาชนหรือว่าไปตำหนิ
เออ อืม ครับ
หรือว่าไปต่อว่าไปตัดสิทธิประโยชน์ใดๆเนี่ย
อืม
ไม่ต้องหรอก
ครับ
ใช่
เขาอะผมว่าโดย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 ในใจก่อนหน้านี้เขาก็อยากฉีดทุกคนแหละ
เออ
อืม ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าตอนนี้มันเกิดอุบัติเหตุในช่วงที่เสพข่าวเยอะ
อืม อืม
อา <chuckles> ใช่
แล้วก็
ครับ
ปอด
บางทีข่าวจริงข่าวปลอมเราก็รู้มันเยอะแต่
เออ
ๆอา
ว่าบางที
ครับ
การปฏิเสธเยอะๆโบ้ยเยอะๆคนก็
ครับ
อา
ยิ่งทำให้เราแหวง
ครับ
ผมว่าแก้อย่างเดียวคือแก้ว่าเอาหน้า
อ่า ใช่ใช่
วัคซีนก็มาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วก็ฉีดนะแต่ว่าถ้า
อืม
อืม
ครับ
เกิดเอ่อมันจะหนึ่งในล้านมันจะสิบในล้านก็
อืม
มีคนมีเขาเรียกมีเงินดูแล
อืม ครับ
รับผิดชอบส่วนนี้แล้วไม่ต้องมานั่งพิสูจน์
เรียกว่ามี มีความคุ้มครองที่ ที่คอยดูแลอยู่
ครับ
อ่าฮะ
คือคุณมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจนกระทั่งคุณทำงานทำการไม่ได้สามวันห้าวันคุณเอาไปเลยล้านหนึ่ง
อือฮึ ครับ อือฮึ
ไปต่อรองกับบริษัทประกันเลย
อืม
นะซึ่งเขาเขาได้ประโยชน์เยอะครับผมผมว่าตัวอย่างง่ายๆนะถ้าสมมติหนึ่งล้านคน
ครับ ครับ
คนละร้อยบาท
อืม
อืม
ก็หนึ่งร้อยล้านบาท
ใช่
หนึ่งร้อยล้านบาทให้บริษัทประกันถ้าตามงานวิจัยจริงคือเอฟเฟกต์หนึ่งในล้านคน
อืม หนึ่งในล้าน เออ
แล้วหนึ่งร้อยล้านบาทที่จ่ายไปคุณสามารถเคลมเขาร้อยหนึ่งคนนั้นสิบล้านบาท
เออ
อืม
เออ
บริษัทประกันนี่กำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ คุณมีเก้าสิบล้านเป็นกำไรใส่
เนี่ย
ครับ
กระเป๋า
ผมว่าตัวเลขคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ย
<laughs> ครับ
บริษัทประกันโคตร
<chuckles>
เออ
เก่งเลย
<laughs> ใช่
เออจริงไหมฮะ
อ่าฮะ
มันก็สามารถยกจังหวัดมาคุยมาคิดเลยเอาไหมอ้าว
อืม
อืม
ปูพรมในจังหวัดมีแปดแสนคนปูพรม
ครับ อืม ครับ อืม
ยังไงบริษัทไม่มีเจ๊งเลยการันตีถ้าเกิด
ใช่ใช่
ถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดทางกระทรวงสาธารณสุขมั่นใจว่าเอฟเฟกต์มัน
เออ
ใช่อืม
มีแต่น้อย
ครับ นี่เรื่องนี้ถ้าคปภเนี่ย
ครับ
คุณสุทธิพลทวีชัยการเนี่ย
ครับ
เอ่อ มองเห็นทางอย่างที่อาจารย์สุรชัยแนะนำเนี่ยนะ แล้วเป็นโต้โผนะ เรียกบริษัทประกันมา มาตั้งโต๊ะคุยกันเลย
ใช
แล้วคุณทำ quotation เสนอไปเลย
่ ใช่
ทุกจังหวัด
ครับ
ดูที่ว่า เอ่อ quotation ของใครจะโดนใจ อ-เอ่อ อบจ.
คือ
จังหวัดไหนบ้าง เออ
คือตอนนี้ไปทำบุคลากรทางการแพทย์ สองแสนเจ็ดหมื่นคนเนี่ยมันทำได้แต่ว่าเป็นกลุ่มเล็กซึ่งโอเคอ่ะเราเราเห็นด้วยแล้วก็เราก็เสนอว่าเอาสักสิบคนละสิบล้านไปเลยไม่เยอะหรอก
ครับ อือฮะ อืม ครับ อืม
แต่คราวนี้ประชาชนทั่วประเทศเลยเอาง่ายๆถ้ากลุ่มแรงงานแล้วสำนักงานประกันสังคมตังก็มีดอกดอกดอกเบี้ยดอกหอยแต่ละปีก็ห้าหมื่นกว่าล้านแปดหมื่นล้านเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อืม
ก็แบ่งเอาเงินมาทำตรงนี้เป็นก้อนสิบสามล้านคน
อืม อืม
หรือย่อมาเป็นรายจังหวัดก็อย่างที่บอกเหมายกจังหวัด
ครับ
อบจจ่ายอบจจ่ายเห็นไหมครับอันเนี้ย
ครับ อ่า ครับ โอ้
คปภที่พี่บวยพูดถึง
อืม
เขาก็ไปเรียกมาทั้งตลาดเลย
ใช
แล้วก็จัด
่
ใช่
จัดสรรแล้วก็ขอราคากลาง
ใช่ เออ ครับ
ราคากลางเกณฑ์เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์แบ่งเฉลี่ยโควต้าทั้งประเทศไปเลย
ครับ เออ
นี่ทุกคนก็จะมีความคุ้มครองเจ็ดสิบล้านคนไปเลย
ใช่
ดีไหมฮะ
แล้วเนี่ยความเชื่อมั่นมันมาเลย
<coughs> ครับ
ไม่ต้องมาเอ่อคอยประโคมกันอยู่ไปฉีดเธอนู่นนี่นั่นไม่ต้องไป
<chuckles>
<laughs> ไปขอแรงให้อาจารย์หมอทั้งหลายต้องออกมาตากหน้าในการที่จะรณรงค์ให้คนไปฉีดวัคซีน
อืม